เรามีโทรอยู่
จะแฉจะแฉทำไมอะเนี่ย
พี่เพราะอะไรป่ะเพราะเดี๋ยวเราร้องเราจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
บอกเขาไปเลยแล้วกันนะยังไงก็ลองมาสนุกกับบทเพลงนี้ครับผมเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำไมทำไม
โถ่เอ้ยไปแฉทำไม กำลังจะใส่แว่นเนียนๆซะหน่อย
โอ้โหไม่ไม่ประเด็นคือแก่แล้วไงมองไม่เห็นให้รอนเขียนตัวใหญ่เขียนตัวใหญ่ไว้ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวลองเสร็จเดี๋ยวให้ดู ของพี่ตี๋ตัวใหญ่มากรอนตัวเล็ก
โอ้ยไอไอคนซื่อ บางอย่างไม่ต้องบอกก็ได้แหม
อ่ามามา
ดีรอนก็เป็นคนเปิดเผย
ครับ
เหมือนอีนางเอ้ย
ไม่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีนางเอ๋ยเนี่ยเป็นคนซื่อๆใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเปิดเผยเหมือนแบบว่านายธรรมดาในเรื่องน้องใหม่และบริสุทธิ์นะครับอ่ารู้จักปะครับได้ดูปะครับได้ดูปะครับได้ดูปะครับ
อ๋อ
ดูใช่ไหมดูใช่ไหมนี่นี่ไม่พอไม่พอเขาบอกว่าผมหน้าตาดีเหมือนกับตะวันรอนในเรื่องเรือนหอรอเรียนดูปะครับไปดูปะอ่า พี่ช่วงนี้มันต้องขายของนิดนึง
อ๋อนี่นี่
ฮะทำไม
ที่ที่หล่อเหมือนคนเล่นเรื่องมหาชนเดอะซีรีส์ป่ะ
อ๋อ อ๋อที่ที่นี่ใช่ป่ะที่มาร์ควราวุธป่ะ
กูว่าแล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้โห พี่ตู่ภพธร
อ่า
เอ อเออ
มีคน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 
คนไม่มีไม่มีครับมีสองคน
ไม่ต้องห่วงนะผมหล่อสุด
อ่ะ ไอ้ที่หลังนะ
โอ้ยผมรู้แล้วครับพี่ครับ จุดจุดทูจุดทู
มา
อย่างนี้รับผิดชอบด้วยมันไกลไกล
พี่ตัวใหญ่ของพี่ตัวใหญ่ของพี่ตัวใหญ่เลยนะ
เอาเอาเอาตามเอาตามที่แบ่งแล้วกัน
อ่าตามนั้น
อ่ะคอคอกันไปผมเชื่อว่า วัยรุ่นวัยรุ่นต้องร้องได้ไม่เป็นไรอันนี้คนข้างหน้านี่ไม่เป็นไรยกเว้นให้ ตบมือไปแล้วกัน นะครับ
มามามา เชปะ ชิวๆกันกับเพลงนี้นะครับผมปะเดะ วันที่เธอบอกลาวันที่เธอบอกว่าว่าถึงเวลาต้องไปยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะชุบอยากจะดึงรั้งเธอเอาไว้ แล้วก็ต้องแล้วแต่เธออะไร ต้องปล่อยเธอไปอ่า
มันปวดจนเธอแทบไม่ไหวหายใจไม่ให้พบเธอคงต้องหลับกลับมานอนคงเลิกคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืน
อ่า
เพราะฉันเหนื่อย ทนแทบไม่ไหว
คือสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ และมีสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อน ไม่ลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ อยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง จะเป็นราวดีๆที่เธอไปผูกพัน ครั้งแต่ก็ทำใจ แต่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 ฉันก็ยังรักเธอ ฉันทำไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำได้ลืมลืมฉันลืมไปก่อนนะได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันรออยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันไหม มีสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอเธอขอมาเธอลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันรออยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันไหม ลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ อยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน คงทนไม่ไหว ไม่ไหว โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน ตาย